มาเรามาฝึกซุปเปอร์กันนะครับ นั่งลง ครับปาก่อนช้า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 ๆข้างนี้ครับปาก่อนครับอ่ะเอาไปหนึ่งเมตร อ่ะซุปเปอร์ ครับปาก่อน มือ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  มือโอเค นั่งลงครับครับก่อน ครับก่อนโอเค ข้างนี้ข้างนี้ มือมามือ ไหนมือไหนมือมือไม่เห็นมือเลยเอามือใหม่โอเคข้างนี้มือเหรอ ให้มือเหรอ ให้มือแล้วใช่ไหมครับเอาอีกดีขออีกดีโอเคสวัสดีครับ ดูมาขับปากก่อนไม่เอาไม่เอามือมามือ เอามือมาให้ก่อนนะ นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ครับก่อนครับมือค่ะมือ นั่งดีอ๋อปลาทูอีกนิดอ่ะให้ปลาทู อ่ะ ดูมันยังแม่มันกินนั่งลง ครับก่อน ครับอ้าวสบิครับก่อนสบิได้เอาไป ซุปเปอร์นั่งลงดีๆสิครับก่อนซุปเปอร์ครับเอามือไม่เอาปากเอามือมือครับปากก่อน มือมือมามือ ครับป่ะอ่ะสบิทำตัวอย่างให้ลูกดูสิ ครับโอ้ไม่ต้องพูดอะไรเลย เอาไปอาปะทู ซุปเปอร์ครับก่อน มือค่ะ ครับป๊าป๊า จะรู้ตกลงรู้เรื่องไหมเนี่ยฮะเอามือมา ครับมือดีๆดีๆตั้งใจจะวิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหน อ่ะครับอ้าวบิครับก่อนบิได้ ครับ อ้าวบิได้ อ่ะเปอร์ล่ะครับดิเปอร์ครับด้วยเปอร์ครับก่อนเปอร์ครับอ่ะเดี๋ยวรอให้ซุปเปอร์หน่อยซุปเปอร์หน่อยอ่ะซุปเปอร์ครับมือครับปะอ๋อ มาครับครับปะกันมือมามือมือ เอามือไม่เอาปากเอามือมืออยู่ไหนเอาเอาแค่ข้างเดียวช้าช้า ครับ อาบิครับครับข้างนี้ครับเฮ้ เอาไป อาทู มาซุปเปอร์ครับ ครับก่อนมือมา มือ มืออยู่ไหนมืออะ ตกลงรู้เรื่องไหมเนี่ยเราอะหืม ครับก่อน เอ้ยสองมือเลย อ่ะไป ปะทู ให้กินดีๆไม่กินชอบกินกันทีละเม็ดสวัสดีครับ ทางนี้มืออยู่นี่เออ เฮ้ อ่าสบี ปะทูนั่งลงค่ะปะทูนั่งลงโอเคค่ะ ซุปเปอร์นั่งลงครับซุปเปอร์ครับก่อนมือมามือมืออยู่ไหนมือสวัสดีครับป้าสวัสดีครับ <laughs> มือครับก่อน ครับก่อน ครับ อย่ามาแบบนี้สิ หกหมดแล้ว มาสบิ ครับครับครับเฮ้โอเคซุปเปอร์